คุณลุงเอาเงินไปทำอะไรครับ10 บาท 20 บาทไปซื้อข้าวกิน
ข้าวมันไก่จ้าย่อยจ้า
แล้วตอนนี้ไม่ผ่านเหรอครับ
คานสี่ขาก็ยอมขอให้เห็นหน้าลูกเต้าว่าได้กินข้าวหรือเปล่าแค่นี้ก็พอ
ผมนัดป้าแก้วไว้เพื่อที่ผมจะมาตามหาลุงมนตรีที่บอกว่าโบกรถอยู่แถวนี้แล้วก็หูหนวกเป็นใบ้
ตี จ้ะ ใช่ ใช่
เห็นบอกว่าอยู่ตรงนี้คือหน้าป้ายรถเมล์ของฝั่งฟาร์มโชคชัยด้วย
ใช่ ใช่เดี๋ยวสายๆก็ไปตรงนู้น
แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในเมืองเอกด้วยแล้วเขาได้เงินจากใครอ่ะ
รถตู้ให้เขา10 บาท
รถตู้ที่คุณลุงโบกเรียกคนเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
เขาจะเปิดประตูให้แล้วก็อะไร
ก็คือแล้วแต่สินน้ำใจของรถตู้
ใช่
ซึ่งถ้าเขาไม่ให้
เขาก็ไม่ว่าอะไรอ่ะ
คุณลุงสวัสดีครับอันนี้คุณลุงมนตรีนะครับคุณลุงมาโบกรถที่นี่ตั้งแต่กี่โมง6 โมงเช้าทำไมคุณลุงถึงมาโบกรถที่นี่ คุณลุงบอกว่าคุณครับผมมาหาเงิน
อ๋อ
วันหนึ่งได้กี่บาทวันหนึ่งได้เงินกี่บาท
เออ
วันหนึ่งได้เงิน40 บาทถึง100 คุณลุงเอาเงินไปทำอะไรครับ10 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาทไปซื้อข้าวกิน
แล้วอย่างนี้เนี่ยแล้วแต่ใครจะให้ไม่ให้
ช่วยเปิดประตูอะไรทุกอย่าง เรียกคนผู้โดยสารลงมาขึ้นรถครับ
ผมเห็นคุณลุงมาโบกรถนานแล้วครับผมคุณลุงเขาก็จะคอยช่วยเหลือครับเห็นคุณลุงมาทำก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับ
บ้านแกอยู่กี่คนครับ
จะเห็นแกอยู่3 คน
มีใครบ้างครับ
มีแม่แกแล้วก็น้องแกพิการหมดแกก็เอาตังค์ไปซื้อข้าวให้น้องกินอะไรอย่างเงี้ย
แกก็จะมาซื้อข้าวมันไก่กินประจำค่ะ ทุกวันค่ะ แกก็จะซื้อ2กล่องมั่ง3กล่องมั่งไปฝากคนที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ยายรัตนาสวัสดีครับอันนี้เขาไปพาคุณลุงมนตรีพากลับมาที่บ้าน
ตี 4เขาก็ออกไปรอรถแล้ว แล้วก็กลับมาเที่ยวก็เย็นบางทีก็มืดเลยเนาะ
อันนี้เป็นน้องชายอีกคนหนึ่งที่อายุ 48 ปี
คนนี้ก็ 48แล้วเนี่ย
หัวข้าวไม่ตั้งจ้ะมีข้าวมันไก่จ้าย่อยจ้ารักพี่จ้ะมุตีรักจ้ะรักอาม่าจ้ะ
คุณลุงเนี่ยได้ตังค์วันละ40 ถึง 100 บาทแล้วก็ซื้อข้าวเข้ามาให้ทุกวันของใช้ที่ในบ้านที่มันเสียมันอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงก็จะไปจัดการให้แล้วเงินที่เหลือที่เอามาใช้จ่ายเอามาจากไหนล่ะครับ
เสียถ้าบอกเขาเขาก็ไปซื้อมา ลูกให้มาก็เก็บไว้มั่งที่หลวงเขาแจกมา800ก็เก็บไว้มั่งเดือนน่ะ
ลูกให้มาคือ
คนเชียงใหม่ก็จะให้บ้าง
คุณยายมีลูกกี่คนครับโทษที
5 คนตายไปคนก็เหลือ4 คน
เดือนเดือนหนึ่งต้องจ่ายทั้งหมดประมาณกี่บาทครับ
มันต้องซื้อยาด้วยอะไรด้วย
คร่าวๆสัก
8,000 มั้ง
ได้ประมาณ 5,000 ยายบอกจ่าย 8,000 หายไป 3,000 ยายจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายอะทีเนี้ย
เอาของพระไปจำนำแล้วเราก็ประหยัดแต่นี่ก็กินประหยัดน้อยๆน้อยๆหน่อย
คุณลุงมนตรียังออกไปทำงานเงี้ยทุกวัน
แบ่งไปหน่อยนึง
ยังมีรายรับเข้ามาเพื่อแบ่งเบารายจ่ายถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ได้ 100% คุณลุงก็ยังตั้งใจที่จะออกไปทำแต่ผมถามคุณยายอย่างหนึ่งทำไมคุณลุงถึงเลือกอาชีพในการโบกรถเพราะอะไรอะครับ
ก็บอกเขาชอบตั้งแต่เล็กจนโตมานี่แหละเขาใส่ชุดตำรวจตำรวจเขาแต่งตัวหล่อเขาก็เลยมาทำบ้าง
ตอนคุณยายที่เป็นเสาหลักดูแลลูกอยู่กันมานะครับทำอาชีพอะไรครับ
ขายผลไม้อยู่สี่มุมเมือง
เลิก
สักบาทเดี๋ยวขายน้ำมันอย่างเดียวน้ำมันที่วิ่งรถมอเตอร์ไซค์
ขายอะไรแทนครับตอนนั้น เป็นใส่ขวดกรอกขวดไว้เลยแล้วก็ใส่ชั้นวางไว้ตึกๆขายน้ำมัน
ใส่กรอกขวดเลย ขายน้ำมัน 19 ปีถ้าไม่ล้มกระดูกหักตอนนี้ยังต้องออกไปขายน้ำมันอยู่เลย
หักมานานแค่ไหนแล้ว
พ.ศ. 64
ประมาณ3 ปีหู คุณยายทำงานมาจนถึงอายุ87เลยครับเพราะตอนนี้คุณยาย90แล้วอะคือถ้าไม่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็คือยังไปขายน้ำมันอยู่
ยังไม่เลิกขายบอกคุณหมอ
สรุปคือเขาให้ผ่าใช่ไหมเพื่อรักษา
เขาให้ผ่าอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ไม่ผ่าเหรอครับ
ฉันบอกว่าฉันเกิดมาไม่เคยผ่าพอคุณหมอฉีดยาสลบหนูก็ตายแล้วแล้วลูกสองคนพิการอยู่ที่บ้านล่ะใครจะดูคานสี่ขาก็ยอมขอให้เห็นหน้าลูกว่าเต้าว่าได้กินข้าวหรือเปล่าแค่นี้ก็พอ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22